กลับมาสู่ช่วง FreeForm ของทอล์กกะเทยอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้บอกเลยไม่ดูไม่ได้นะคะใครอยากรวยเปิดแช่เอาไว้เลยอะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปหาวิธีการรวยทางลัดกันนะคะกับ FreeForm ช่วงงวดนี้เลขไหลมา FreeForm ตอนนี้เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งในพนักงานออฟฟิศของตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy เนี่ยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เขายังอยู่เพราะว่าเอาไปกูลาออกนะ วันที่เราถ่ายเนี่ยพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะคะวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนนะคะไปหาทริคกันนะคะว่าขาหวยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขามีวิธีการหาเลขเด็ดกันจากที่ไหนอย่างไร โอเคไป ว้าว คุณอานนท์โอเค
เอาพี่สาว
อ่า ปลอมมาก <laughs> อยู่กับคุณอานนท์โอเควีกลัวนะคะ
โกค่ะ
อ๋อเหรอเฮ้ยเราเล่นหวยปะ
เล่นอ่ะต้องเท้าความก่อนแม่คือเป็นเซียนหวยเพราะแม่จะมีอ้าวแม่จะมีสมุดเล่มหนึ่งแม่จดเลยว่าทุกงวดหวยออกอะไรบ้าง
อ่าอุ้ยเหรอเหรอ ทำสถิติ
เออเขาทำสถิติ
เออแล้วเราเรามีทริคอะไรแบบแม่ปะ
ไม่เคยหนูอ่ะอาศัยแบบรถชนอาศัยเลขห้องวันเกิด
งูเข้าบ้าน
ไม่ค่อย
อ๋อ เพราะงูเราเข้าอย่างอื่นมาก่อน <laughs> ไม่เคยถูกเหรอ
เคยถูกแค่งวดเดียวในชีวิตเลยสามตัว
เท่าไหร่
สี่พันกว่าบาทนะเออคนที่ไปเอาเงินให้คือพี่อ้อยแม่บ้าน
ก็ถึงต้องหักให้เขาอีก
เพราะว่าหนูเพิ่งเคยถูกหวยครั้งแรกแล้วหนูแบบขึ้นเงินไม่เป็นหนูก็เลย
อ่าอ๋ออ๋อ
อ๋อพี่อ้อยขึ้นเงินเป็นพี่อ้อยมันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้พี่อ้อยไป
อ่าอ่า อ่าอ่า ให้ฝากไป
ไปให้
คำถามเดียวเลยที่จะถามนะกูจะไม่ถามต่อละทั้งชีวิตมึงเล่นมาแต่ถูกงวดเดียวเนี่ยทำไมมึงยังเล่นต่อ
แม่มันก็ต้องสนุกใจจอยกับชีวิตให้แบบชีวิตมันมี motivation เออ
อ๋อมัน มันเมดิเฟสได้อย่างใจเสกอ่ะเป็นกำลังใจให้อานนท์ถูกนะคะ
ถูกอะไร
ถูก ไปต่อจ้ามาเร็วเขาบอกว่าชั้นนี้นะคะมีคุณลุงที่สามารถคำนวณเลขคิดหวยออกมาได้เลยพี่เสถียรสวัสดีค่ะพี่เสถียรเขาบอกว่าพี่เสถียรมีสูตรคำนวณหวยของตัวเองได้เหรอพี่เสถียร
ครับผม
อุ้ยจริงเหรอ เราไปเรียนวิธีการอะไรอย่างนี้มาจากไหนอะพี่เสถียร
ก็นั่ง ดูแล้วก็คิดแล้วก็ ดูทำดูว่ามันไปยังไง
หรอคือเรามีสูตรเฉพาะของเราแหละใช่ไหมแต่ว่าไอการที่เราจะเอาตัวเลขมาเป็นตัวตั้งต้นในการคำนวณเนี่ยเราเอาตัวเลขมาจากไหนพี่เสถียร
ก็เอาตัวที่มันออกแล้วมาคำนวณ
ตัวที่มันเคยเคยออกแล้วแล้วเอามาคำนวณ
สมมติมันออกเมื่อกี้นะก็
อ่ามันออกศูนย์หกสามงวดที่แล้ว อุ้ อุ้ยออกมาเป็นเลขเยอะมากโดยที่มาจากไหนไม่รู้อะ
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็แล้วก็จับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหรอฮะ
แล้วก็มาจับใส่กันหมุนใส่กันครับ ประมาณนี้ครับ
จบแล้วก็มันก็จะออกมา
ครับเราก็มาตัดเลขลงเลขดับอะไรมันมีเยอะนะครับ
หรอ
ให้มันเหลือน้อยลงเงี้ยครับ
ซึ่งพี่เสถียรนะคำนวณออกมาเป็นเลขแบบรางวัลแบบทุกรางวัลเลยอะ
ชุดนี้ครับ
อันนี้เหรอห้าสองเหรอ ถูกบ่อยไหมคะสูตรนี้
ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแล้วแต่นะครับ
เคยถูกแบบเยอะสุดเท่าไหร่พี่เสถียร
สี่ห้าหมื่นประมาณนี้ครับ
โอ้แล้วเราเคยถูกกินมากที่สุดเท่าไหร่พี่เสถียร
โอ้เยอะครับโอ้เยอะครับ
โอเครอดูว่าพี่เสถียรแม่นไหมขอบคุณนะคะพี่เสถียรขอบคุณค่ะ ทางนี้ทางนี้เมื่อกี้นะคะอานนท์บอกว่าเคยฝากพี่อ้อยนะคะไปขึ้นเงินนะคะก็เลยเดี๋ยวเราจะไปถามพี่อ้อยกันนะคะพี่อ้อยอยู่พอดีเลยหนูอะไม่ใช่คนเล่นหวย
ค่ะ
หนูก็เลยไม่รู้ว่าปกติเขาเอาเลขแต่ละงวดมาจากไหน
ก็ความฝันบ้าง จุดธูปบ้าง แล้วแต่
เหรอ
แต่ละงวดว่าจะมาแบบไหนจริง
เอาจริงเหรออ๋อคือสมมุติถ้างวดนี้ไม่ฝัน
อะ
เราก็ไปจุดธูปเอา
ถูก
มีงวดไหนที่เราถูกแล้วเรารู้สึกว่าตาตรึงที่สุดไหมแม่ที่เราจำได้อุ้ยงวดนี้แบบสะใจฉันถูก
เกือบ หกหมื่น งวดนั้น
โอ้
ใช่
จริงเหรอ
จริง
เมื่อกี้ แฟนคลับ GMMTV บอกเลขเจ็ดมาแม่
เจ็ด เหรอ
อืม
แต่แม่ชอบ
อ่ะ
หกสองสำหรับใจแม่
อ๋อแม่ชอบบอกสองเหรอ
อ่า งวดนี้แม่ชอบ หกสอง
เอามาจากไหน
ไปดูปฏิทินมา ปฏิทินจีน
อ๋อเหรอแป๊บนึงมันให้ยังไงอ่ะ
เออๆ ก็มันจะเขียนเรียงลงมาเลยลูก ของงวดวันที่ สิบหก
จริงเหรอ
อืม
โอเคอีกหนึ่งทริคเมื่อกี้ได้จากแม่แล้วคือปฏิทินจ
ใชี
น
่
ขอให้แม่ถูกหวย
สาธุ
งวดนี้มากกว่าหกหมื่น
สาธุ
สาธุอวยพรให้แม่นะคะ
แม่ต้องซื้อเท่าไรวะสา
ไปถึงอะเมื่อกี้บอกว่าขอให้แม่ถูกมากกว่าหกหมื่นแม่บอกว่างวดนี้ต้องซื้อเท่าไหร่วะ
จะเบา
อุ๊ยแกงมีคนบอกว่าน้องแกงชอบทำบุญกับคุณแม่ก็เลยถูกหวยบ่อย
สวัสดีมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะแกงสวัสดีค่ะแกง GMMTV นะเขาบอกว่าแกงถูกบ่อย
ค่ะ ถูกเบาะก็บ่อย
บ่อยขนาดไหนอะ
ช่วงหนึ่งคือแบบหนึ่งปีติดอะถูกทุกงวดเลยแม่
รวมๆแล้วได้เท่าไหร่
ก็หลายแสนอยู่
มึงยังทำงานอยู่ทำไม เอาเลขมาจากไหน
รถที่เรานั่งวันสำคัญหรือแบบเออนึกเออเลขที่บ้านละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มึงก็แค่นิมิตเอาเองว่าแบบเอองวดนี้ซื้อเลขนี้ละกันเหรอ
ไม่แต่แต่มันจะเป็นเลขที่มันไม่ได้หลุดหลุดจากชีวิตมากนะเพราะมันจะวนๆอยู่เนี่ยว่าเลขที่บ้านแม่บ้านเราบ้านพ่อบ้านเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไซส์ผู้ชาย
เออไม่
รองเท้าปกติทำบุญที่ไหน
อ่ะถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยมีวัดมหาบุตรนั่ง
อ๋อย่านาคย่านาค
บี ที เอส ไปถึงเออย่านาค
อ่ะได้มาอีกหนึ่งที่นะคะไปจ้ะ ว่าแต่แม่เล่นหวยไหม
ไม่เล่นอ่ะ
เอาจริงเหรอ
นี่นี่ที่คนที่ชั้นไหนเขาถูกเป็น
เออเนี่ยหนูกำลังไปหาอยู่แม่
ซื้อจากหน้าตึก ไปแผงนั้น
ไปไปแผงไปไปไป เจอแล้วจ้ามาเร็วจ้า ตอนนี้วิ่งลงมาเลขในหัวมันกลับที่ไปหมดแล้วว่าแต่ไม่เป็นไรเราไปดูเอาเป็นว่าเลขไหนมีเราเอาเลขนั้น สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณพ่อหนูขอถามหน่อยได้ปะล่าสุดที่พนักงานที่แกรมมี่อ่ะที่เขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเขาซื้อจากแผงแผงคุณพ่อเหรอ
เพราะว่าเห็นเขาบอกเฮกันอยู่บนแกรมมี่แต่ผมก็ไม่รู้
เอ้ย หนูอะมาตามหาเลขซึ่งอุ๊ยมีแล้วอีตั้มชี้แล้วมีห้าสองมึง เลขเด็ดเหรอแม่ห้าสองคือเลขเด็ดเหรอคะ
เด็ด
แม่รู้ได้ไงว่าเด็ด
กูฝันเมื่อคืน
แม่
ไปเลย
แม่เลขกับหนูใครเด็ดกว่ากัน
หนูเด็ดกว่า
โอเคขอบคุณค่ะแม่เอาห้าสองกูเอาห้าสองแม่บอกเลขเด็ดห้าใบเลยโอ้ยมันมีสองห้าด้วยมึง
เอาเอาไปสองอันเลยห้าหนึ่งหกเหรอ เอามาให้หมดพ่อหกหนึ่ง
มึงแป๊บนึงนะกูดูมอมเมาจังเลยอะ สาธุสาธุสาธุถ้าลูกได้ลูกจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญนะคะอีกส่วนหนึ่งทำหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวมีที่วัดมหาบุตรอีกแล้วเรามีอีกหนึ่งที่ที่เป็นแบบติดท็อปนะคะที่มีคนมาขอหวยสิบอันดับของประเทศไทยด้วย จะหมดเท่าไหร่วะวันนี้ ไม่เป็นไรเราจะได้ มามากกว่า ล้านเท่าเพียง เขาบอกว่าที่ร้านอาหาร B Story นะคะเรียบด่วนรามอินทรานะคะมีศาลนะคะที่ให้เลขแบบแม่นมากติดท็อปสิบของประเทศไทย ศาลอยู่ด้านข้างร้านนะคะมาตามเจนนี่มาทางนี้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  สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าที่นี่มีเป็นศาลที่ให้ให้หวยเด็ดเหรอคะคุณพี่
ค่ะพี่สาวอยู่ทางด้านโน้นนะคะ
พี่สาว
ค่ะ
พี่สาวคือคือหนูหมายคือใครคืออะไรยังไงเหรอคะคุณแม่
อ๋อ พี่สาวเป็นเจ้าที่ที่ร้านเราเองค่ะ
เป็นเจ้าที่ที่ร้าน B Story ใช่ไหมคะซึ่งเป็นต้นโพเหรอคะหนูถามหน่อยประวัติความเป็นมาของพี่สาวนี่มาได้ไงคะคือใครใครมาพบเจอว่าพี่สาวให้หวยเด็ดมากเลยคะคุณแม่
ค่ะค่ะ อ๋อทางร้านเรามาเช่าที่ ใช่ไหมคะแล้วมี
ค่ะ
มีช่าง ช่างช่างมา
ช่าง เสริมสวยช่างผม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ช่างไฟช่างประปา
ช่างทำร้านเราเอง
ช่างมันเถอะ ช่างทำร้าน
ค่ะ ช่างเขาไปเจอพี่สาว
ค่ะ
แล้วก็ไม่กล้าตัด
อ่า
แล้วค่ะ แล้วเขาก็ถูกหวย
คือพี่สาวตอบแทนด้วยการที่ว่าไม่ตัดฉันฉันให้รางวัลเธอก็เลยถูกหวยอ่าเรามาถึงที่แล้วเดี๋ยวเราไปขอพรก่อนดีกว่าอ่าหนูเอาครบเซตเลยแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มามามา
อ๋อ
ว้ายสองหกศูนย์หรอแป๊บนึงนะสองหกศูนย์มาสามรอบแล้วนะ ค่าบัตรจอดรถหายชั้นสองหกศูนย์ค่าเมื่อกี้ของไหว้สองหกศูนย์แล้วนี่ไม่สองหกศูนย์อีกพี่อ้อยก็หกสอง
แต่แม่ชอบหกสอง
บอกใครได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ แบ่งโชคกัน
อ่าแบ่งโชคกันโอเคได้แต่ตอนหนูจุดคุณพี่กลับได้เลยนะคะ
ใจร้าย
ล้อเล่นคุณพี่เดี๋ยวหนูอธิษฐานก่อน ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาคุยนะคะมีพี่เขามาแก้บนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อทศครับ
พี่โทษอ๋อหนูถามได้ไหมคะว่ามาแก้บนเนี่ยสำเร็จเรื่องอะไรไปคะ
สำเร็จเรื่องงานครับ อยากได้งานใหญ่งานโต แล้วก็อยากได้บรรลุเป้า เราก็มาขอแล้วก็ได้ทันทีเลยครับสำเร็จรอบที่สี่แล้วครับ
พอแล้วนะคะให้หนูบ้างนะคะ พี่ดูพี่สาวพี่สาวรักมากเลยอ่ะให้สี่รอบแล้ว
พี่สาวใจกว้างให้ทุกคนครับ ให้ทุกคน
อุ้ยเหรอคะเหรอคะได้เลยยังไง
ครับผม
ขอให้พี่สาวมอบครั้งที่ห้า หก เจ็ด แปดให้ไปเรื่อยๆนะคะพี่ทศค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
มาแล้วนะคะอ่าธูปอันแรกนะคะสามตัวมาแล้วนะคะออกเป็น ไปไปเร็ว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 เรามีอีกหนึ่งที่ที่แก๊งบอกก็คือวัดมหาบุตรตรงนั้นเดี๋ยวเราไปไหว้ด้วยแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ด้วยเพราะเขามีขายกันตรงนั้นไป ถึงแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่วัดมหาบุตรนะคะก็คือวัดย่านาคนั่นเองนะคะนี่เดี๋ยวเราไปซื้อของไหว้นะคะไปไหว้ย่านาคนะคะเสร็จแล้วก็ล้วงไข่กันนะคะมาเร็วมา ย่าขาลูกย่าขาหนูเอาชุดกับของเล่นมาให้ย่านะคะย่ากับลูกย่ารับไว้ด้วยนะคะ ขอเลขหน่อยนะคะย่าขาขอโชคให้ลูกถูกหวยนะคะงวดสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งหกสาม เดินตะโกนเลยได้ไหมใครมีหนึ่งหกสาม สามหกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสามหก สามหกหนึ่งเท่าไหร่คะสามหนึ่งหกก็มีเหรอคะ เป็นชุดเหรอคะ เอาค่ะเอาเอามาค่ะ
มึงแล้วมีหกหนึ่งสามอีก มีหกสามหนึ่งอีก โอ้ยกูปวดหัวว่ะ
คนจะรวยล้นไปหมด เป็นนึงนะคะแผงของพ่อคือถูกรางวัลที่หนึ่งสี่คนแล้วเหรอคะ
ครับผม
คนที่ห้าอยู่ไหนคะคุณพ่อช่วยชี้หน่อยเร็ว
น่าจะคนนี้นะ
สาธุสาธุสาธุใครเชื่อนะคะก็ ตามมากันได้นะคะส่วนใครที่อ๋อ ไม่ได้แบบงมงายในเรื่องนี้ก็มองเป็นความบันเทิงไปก็แล้วกันนะคะอ่ะซื้อลอตเตอรี่นะคะก็ซื้อให้ถูกกฎหมายนะคะและที่สำคัญอย่าซื้อจนเบียดเบียนตัวเองเด้อเข้าใจไหมคะพรุ่งนี้นะคะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมารอดูนะคะว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อไปเนี่ยจะ ถูก กี่ล้าน อ่าตอนนี้เรียกอีได้นะคะแต่พรุ่งนี้เรียกฉันว่าคุณแค่นั้นละ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ห้า
โอ้ยสุดสี่แปดโอ้ย เราตรวจจากทีวีไปแล้ว แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่หมดหวัง นี่จะตรวจให้พี่เจนก่อนเพราะว่าเยอะมาก พี่เจนหกใบอ่ะ มันไม่ใช่ของพี่เลยสักใบ งวดหน้ามันอาจจะเป็นพี่ก็ได้
โอเค หาเลข เพราะว่าอะไร กูไม่ถูกเลยใช่ไหม ถือเป็นว่ามันอาจจะเป็นวาสนาเราเนาะมันอาจจะเป็นวาสนาของเราที่ทำให้เราไม่ถูกเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะคือเจนนี่อะไม่ไม่ใช่คนเล่นลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้เออเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนไม่ใช่ดวงเป็นคนที่แบบไม่ได้ถูกอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยก็เลยไม่ได้เล่นอ่ะใครมีทริคนะคะใครมีสถานที่ขอหวยจริงๆแนะนำมาได้เนาะหลายที่นี่เชื่อว่าเขาให้แหละแต่เขาให้บุคคลที่มีดวงอ่ะมีความสนุกสนานเฮฮานะคะแล้วก็มีโชคมีลาภมาให้ด้วยนะคะที่นี่ที่เดียวทอล์กกะเทยนะคะวันนี้ไปแล้วเนาะกลับมาเจอกับพวกเราและความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM ยี่สิบห้านะคะหรือดูย้อนหลังได้ทาง YouTube และ Facebook เทยเที่ยวไทย and Friends ค่ะไปแล้วถูกหวยเพียงเพียงเพียง